สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาทำเครื่องดื่มคลายร้อนด้วย HYEV Herbal Drink กัน เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรพร้อมชงนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สอง รสชาติก็คือกระเจี๊ยบและกระชายผสมขิงค่ะ และยังผสมผสานคุณค่าทางวิตามินซีถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้ง สอง สูตรเลย และไม่มีน้ำตาลให้กังวลใจค่ะ เพราะว่าเราใช้หญ้าหวานแทนสารให้ความหวานนั่นเอง สามารถพกพาไปชงได้ทุกที่เลย สามารถชงได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นเลยค่ะ และเมนูคลายร้อนที่เราจะมานำเสนอวันนี้ก็คือกระเจี๊ยบโซดานั่นเอง เครื่องดื่มกระเจี๊ยบนะคะ เป็นรสชาติเปรี้ยวอมหวานให้ความสดชื่นแก้อ่อนเพลียได้ดีเลย แล้วเติมความสดชื่นซูซ่าด้วยโซดานิดหน่อยคือบอกเลยค่ะว่าเมนูคลายร้อนระหว่างวันคือสดชื่นมาก แล้วมาเติมความสดชื่นเสริมภูมิคุ้มกันได้ทุกวันด้วย HYEV Herbal Drink กันนะคะ เพราะใส่ใจทุกขั้นตอนเพื่อรสชาติที่ดีจากสมุนไพรและวิตามิน เลือก HYEV เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพให้ตัวเองแล้วก็คนที่เรารักกันนะคะ สำหรับใครที่สนใจกดตรงตะกร้าสีเหลืองได้เลย